สุขสันต์วันปีใหม่ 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 สุขสันต์วันปีใหม่
สุขสันต์วันปีใหม่ ด้วยความใสที่สร้างไว้ในดวงใจ ขอมอบให้ทุกคนด้วยจริงใจ ตลอดปีตลอดไปจงสุขสันต์
เกิดมาสร้างบารมีจำได้ไหม ตั้งแต่วันปีใหม่สร้างทุกวัน ให้ดวงใจสดใสงามเชิดชัน จนถึงวัน งามเชิด
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่
จนถึงวัน
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และมหาปูชนียาจารย์ โปรดบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ผิวพรรณวรรณะผ่องใส ไม่เจ็บ ไม่ป่วย ไม่ไข้ สบายทั้งกาย สบายทั้งใจ สดชื่น สดใส ตลอดเวลา
ขอให้มีสมบัติใหญ่ เงินทองไหลมาเทมา มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น
ได้เห็นธรรมกายใจสุข
ขอให้ครอบครัวอบอุ่น อยู่เย็นเป็นสุข
ี ปีใหม่นี้จงมั่งมีกันทุก
และเมื่อปฏิบัติธรรมคราใดก็ขอให้มีใจหยุดนิ่ง เข้าถึงพระธรรมกายภายในได้โดยง่าย มีความสุข อยู่กับพระรัตนตรัยภายในตลอดทั้งวันทั้งคืน
ขอให้มีใจใสใจหยุดนิ่ง ขอให้ดิ่งเข้ากลางกลางความใส ขอให้ได้องค์พระดวงภายใน พระธรรมกายใสสว่างกระจ่างเทอญ
สุขสันต์วันปีใหม่ สุขสันต์วันปีใหม่
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ